เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ผม ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองนะครับ โดยสิ่งนี้นะฮะ มันค่อนข้างเล็กใช่ไหม บางคนถ้าถ้าเอ่อรู้จักก็คงรู้จักแหละนะครับว่าสิ่งนี้คือใครหรืออะไรนะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่รู้จักครับเอ่อที่ผมปั้นนี้เป็น Eddie Munson จาก Stranger Things ซีซั่นสี่ครับ ก็อันนี้ผมใช้ดินปั้นดัสสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็ใช้สีอะคริลิกทานะครับ มันก็ดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าดูโดยรวมแล้วก็โอเคแหละ ผมก็ชื่นชอบเลยนะฮะ นี่ตัวต่อไปอยากให้ผมทำตัวอะไรก็บอกมาได้นะครับ ได้แต่ผมจะทำออกมาในไซส์นี้นะฮะ ผมจะเรียกเอ่อสิ่งประดิษฐ์แนวๆนี้ว่า Minature Figure นั่นเองนะครับ เป็นไง ตัวต่อไปอยากให้ผมทำอะไรใน Stranger Things ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ตัวต่อไปที่ผมเล็งจะทำก็น่าจะเป็น Dustin นั่นแหละนะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงทำ Eddie Munson This is music.